ตระปัญจสตาธิกานิทเว สังวัตระสหัสสานิอธิกันตานิปัจจุปนการวเสนะภคุณมาสัสสะ พระสมังทินังวารวเสนะปนะอาทิตยวโรโหติเอวังตัสสะภควโต ปรินิพพานาศาสนยุการคณนาสัลลเคตปาตตูปรังสกัจจังธัมโมโสตโพติ สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลนับยำเดิมเริ่มแต่วันปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระศรีสันเพชรมุนีนาถ ศาสดาจารย์ญาณสัพพัญญูพระบรมครูโลกสามของเรานั้น บัดนี้ล่วงได้แล้ว 2567 พรรษาปรัตยุวรรณสมัย เดือนมีคมาศสุรทินที่ 10 วันอาทิตย์ณวันนี้ เป็นวันปัจจุบันวานนับจำเดิมเริ่มแต่วันปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้ามีนัยยะอันท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ อิโตปรังเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไปขอเชิญชวนมวลท่านพุทธมามกะบริษัททั้งหลายที่นั่งประชุมกันอยู่ณ วัดท่าม่วงแห่งนี้ ได้เงียโสตประสาทกล่าวแล้วคือหูทั้งสองของตนลงเป็นประดุจหนึ่งว่า ภาชนะแก้วภาชนะทองคอยรองรับรสพระพุทธพจน์และธรรมเทศนา ดังอาตมาภาพจะได้อัญเชิญเอาธรรมะมาชี้แจงแสดงพอเป็นแนวทางการศึกษา ตามสมควรแก่กาลและเวลาก็มีณกาลบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ ขอถือโอกาสแสดงพระธรรมเทศนา วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระครูโพวิรคุณ รองอำเภอท่านทวิน ได้มี <laughs> นิมนต์อาตมาให้มาแสดงพระธรรมเทศนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ 10 มีนาคม จะเป็นวันทุกๆปี แล้วก็มีวัดอีกวัดหนึ่ง ก็คือวัดบึงพระลานชัย อาตมาเสร็จจากนี้ไปก็จะได้ไปด้วย เป็นวันบุรพาจารย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้มาเทศ ตั้งแต่6 โมงเช้า อาตมาก็บอกว่า6 โมงเช้านี่สิไปท่านบ่ข่อยนอนบ่ทันตื่น ก็นอน ตี 5ไหมคู่มือ มาตื่น6 โมงคู่มือคู่มือ เป็นหนังจากตื่นสั่น เพราะว่ามันนอนบ่หลับกลางคืน ผู้เฒ่านอนบ่หลับ อาตมาก็บอกว่าอาตมาเฒ่า 81 ปีที่เข้าเลยได้นั่งอยู่วันเล็กน้อยได้นี่ ไปคิดถึงหลวงพ่อพระครูสถิตปุญญาภรณ์ กันนับไป กันเพิ่นบ่ทันตายไปก็สิได้87 ปีพอดี หลังนับแต่เพิ่นยังชีวิตมาจนเฒ่ามื้อนี้ได้87 ปี โอนบอกเลขได้ล่ะไม่ไปหาซื้อเด้อ เพราะฉะนั้นกะ ให้ ระลึกถึงเสมออาตมาก็มานี่หลายเที่ยแล้ว ก็ดีอกดีใจนำคณะสงฆ์ ญาติโยมมีความสามัคคีกัน ได้ทำบุญบุรพาจารย์ อุทิศดวงวิญญาณแก่ บุรพาจารย์ผู้ที่เป็นล่วงลับดับชีพไปแล้ว ญาติโยมทั้งหลายก็ พร้อมกันนั้นก็เอาบุญเข้ากี่ไปด้วย มีบุญข้าวกี่อาตมาก็กินข้าวกี่ กินข้าวกี่ประจำ กินข้าวอย่างอื่นอาตมากินน้ำบ่ได้ มันข้าว ต้องบ่ได้มันที่ถอนจูดมันเถ่า อันกินข้าวกี้มันไข่ได้ล่ะความสันว่ามันคือแซ่บแท้ข้าวกี้นี่แก้วบ่ดีก็อมไปนั่นล่ะก็ดีอยู่ ก็ไข่กลัวแม่นบ่ ไปอินเดียก็ไปกินจาปาตีคือกันข้าวกี้คือกัน ไปพุทธคยาก็ไปซื้อจากโยมผู้หญิงเขาก็นั่งขายอยู่ ก็แสดงว่าคนที่ขายจาปาตีหรือข้าวกีนี่ แสดงว่าผัวมันตายได้เนี่ยกันมันได้มาขาย เป็นอย่างคนอินเดีย คันมีผัวโยนบ่มาขายหรอก เป็นอย่างจังบ่มาขาย เพราะว่าเขามีผัวเขาใช้ผัว เขาบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คนอินเดียนี่ประเภทนี้ชาวฮินดู พราหมณ์ฮินดูนี่ ที่นิยม ทำอวหามงคล เป็นอย่างจังทำอวหามงคล ผู้หญิงแต่งผู้ชายไหม ผู้หญิงแต่งผู้ชายเมื่อทั่วประเทศแหละชาวพราหมณ์ฮินดู ผู้ใดอยากได้เมียฟรีก็ไปเอาประเทศอินเดียพุ่น อาตมาสิบอกให้เด้อ เมื่อแต่งแล้วเขาจะไม่ต้องไปทำงาน ผัวเขาก็ ต้องทำงานอย่างเดียว นางพุทธดีเห็นไหมได้ความแก่ๆ ไม่ไปทำงานเลย นาง <laughs> พี่อย่างล่ะ อมิตตาไม่ต้องไปทำงานแต่นางไปทำงานก็ถูกคนแถวเมืองนั่น เล่นงานคือกัน เพราะว่าคุณผัวก็ย่อง <laughs> ว่าโอ้นางมาแต่เมืองคุณเราเฮ็ดเวียกดีตัวนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยเทียบไปฟังเด้อ เรื่องบุญเขาขี้ตะกอน พร้อมกันนั่นมันเป็นบุญที่สำคัญ บุญเกิดจากผู้ยิ่ง นางปุณณธาสี ไปรับจ้างตำเข่าตัว <laughs> พระพุทธเจ้ามองเห็น มองเห็นวิถีกิจของนาง มองไปเห็นว่าเอ้าเข้าไปในเครือข่ายของพระองค์ ถ้าบ้านเฮาก็เป็นอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเข้า <laughs> ไปในอินเทอร์เน็ตพระพุทธองค์ก็ต้องไปโปรด เมื่อผู้หญิงเจอพระผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่าสิประเทศจังได ก็เมื่อความคิด ก็เลยเอาข้าวจี้เจ้าของที่จี้ไปกิน ว่าสิกินนั่นแหละไปอาบน้ำซื่อๆ ก็เลยตักบาตรพระพุทธเจ้านี่สาเหตุมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายทำบุญเข้ากี่นี้มีเหตุมีผลที่เราปฏิบัติมาในเวลาตั้ง 6,000 ปีแล้ว 6,000 2,600 ปีมาแล้ว เมื่อมันธรรมดาเด้ที่บุญเข้ากี้นี่ ถ้าที่ตั้งเป็นภาษาบาลีเขาบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาบอกว่า พุทธชยันตี The Celebration of 20th Century and 600 Year of the Buddha Enlightenment ผู้ใดมันธรรมดาก็ได้คือกัน เพราะว่าข่อยเคยไปอินเดียข่อยอยู่อินเดีย ข่อยก็บ่ยอมแพ้ไปคือกันได้ กันว่าข่อยว่าบ่ถือเจ้าก็ว่าซะที่มันก็จบกันตอนนี้บ่ให้มาตีกัน <laughs> อันนี้ก็เลยเทียบให้ฟังพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาได้600 ปี ไม่ใช่ธรรมดาได้ 2,600 ปีเราได้ว่ามัน 2,500 ปีนับแต่วันที่ตาย อาตมากลับจากประเทศอินเดียวันที่13 มีนา มื้อนี้ก็เป็น วันที่13อย่างล่ะ นี่แหละผ่านมาวันขวก็ลืมไปขวกระเทา80 ปีมันก็ติแก่80 ปีน้ำกันสักก่อน ผู้ลางคนก็ เมืองเพชรเมืองไร่เมืองงี้อย่าง หลวงพ่อเขาก็หามขึ้นภูเขาคิชฌกูฏ มีผู้ไปถามอยู่ว่า ภูเขาคิชฌกูฏนี่อยู่ไสอยู่ราชคฤห์ อยู่เมืองราชคฤห์ เมืองราชคฤห์นี่ คือ เป็นเมืองของพญาพิมพิสารเป็นแคว้นมคธ เป็นเมืองหลวงคอปิตอนสมัยโบราณ สมัยพระพุทธเจ้าของเฮานะเป็นเมืองคอปิตอนเป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองหลวง บ้านอาจารย์สารีบุตรก็อยู่หน้ารัฐท่ามหาวิทยาลัยก็อยู่หน้ารัฐท่า กันหลวงพ่อไปเรียนบาลีก็ไปเรียนอยู่หัน เรียนอยู่มหาวิทยาลัยหน้ารัฐท่า แขกเขาถือตัวละ เขาถือหลวงพ่ออยู่ได้ไปญี่ปุ่น เพราะว่าหลวงพ่อเป็นคนรุ่นเก่าไปเรียนอยู่หน้ารัฐท่า นี่ว่าไว้ฟังจักหน่อย แขกมันไหวตีนมันจะมาเอาตีนใส่หัวมันเถอะ มันหาว่าเฮานี่เป็นท่านนั้นสิจบปริญญาตรีอยู่พุ่นบ่ธรรมดาเด้ BA อยู่พุ่นบ่ธรรมดาเขาถือว่าเก่งมาก ไม่มีใครสามารถจะไปเรียนจบได้ง่ายๆดอกปริญญาตรีนี่บอกซะก่อนเด้อพ่อใหญ่เด้อว่าเว้าเล่นได้แขกมันถือได้ ถือว่าอาตมาเนี่ยมันจบที่นั่น ปริญญาตรีมาเขาก็นับถือ เขาถือว่า power of สุขุมวาทเวที คัจฉามิพุทธมันถึงอาตมาเป็นสรณะพุทธ มันธรรมดาได้อันนี้ก็เลยเราสู่ฟัง เว่าเฉพาะเฮาดอกแต่ประเทศไทยเขาไม่ได้นับถือปานนั้นดอก เดี๋ยวนี้อาตมาก็ <laughs> ได้เลื่อนเป็นที่ปรึกษาแล้ว ผู้ลังคนไว้เห็นหลวงพ่อไปหยังผูกแขนพันว่า พวกพระก็ถามอยู่ไปหยังจังผูกแขนพันว่า ไปหยังจังผูกแขนหลวงพ่อไปหยังจังผูกแขน ไปแต่งงานกับผู้ใดเพิ่นก็แต่งงานกับอีหวานแล้วว่าซั่นดอก อีหวานมันไผแล้วก็สิบ่แม่นเบาหวานอันที่ว่า <laughs> อีหวานมันจุนำก็เลยแต่งงานกับมันว่าเพราะฉะนั้น เป็นหยังจังผูกแขน มาจากประเทศอินเดีย ที่มันขวนบ่มาหรืออย่างบ่มาบุนี่ ขวนก็คือวิญญาณแหม สิบ่มาไอ้ใดบุนี่ พอนอนเมียขึ้นอยู่วัดบุรพาเอ้าหลงบ้านบัดนี้ หลงบ้านโดนคือได้จังโดนจังดี มันอยู่ใส่หนอ เลี้ยวไปเลี้ยวมาไปเห็นหูพอ หลวงพ่อนี่แหละอยู่ข้างฝาพอดีอยู่บอนบูชาเอ้าหูสะพอตัวนี่ก็จังขึ้นมาตัวละ จังหือจักโอ้มันหลงบ้านที่หลีขวนบ่มา เมื่อรับที่ปรึกษาวางวันที่ชีนั่น เพิ่นเลย ญาติโยมวัดบุรพาก็เลยแห่ให้ แห่ อ่าน <laughs> พระบัญชาละ ไปเขาเจ้าก็เลยสู้ขวนให้ ก็เลยผูกแขนนี่แหละ ผูกแขนแล้วก็ ดีเลยฮะเนี่ยเอาขวนมีอีหลีตัวละ มันมีอีหลีตัวละมาหรือขวนมาไม่ไง ขวนมาขวนโฮมอย่าประมาทเด้อ บ่เสียอย่าเฝ้าลบลู่เด้อให้สู้ขวนสู้เก่าเราขวนไหนแน่ อารถเป็นหยังรถไปตกล่องตกหยังพาลูกพาหลานตกอันตกนี่ก็ไปสอนเอาขวนแน่ โบราณเพิ่นถือตัวคอยกันหลงคอยนอนดีแล้วบัดนี้ บ่หลงบ้านแล้ว เพราะว่าขึ้นมาแล้วขวนขึ้นมาอยู่น้ำเนื้อน้ำตัวขวนก็คือวิญญาณ เพราะว่า spirit in body นี่คือขวนภาษาอังกฤษเขาก็ว่าอยู่เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายอย่าประมาทเรามาทำบุญวันนี้มาทำบุญบุรพาจารย์ ให้แก่หลวงพ่อสถิตปุญญาภรณ์หรือหลวงพ่อทองสุขทิตาปุญโญคำมูล นามสกุลเพิ่นคำมูล มาทำอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเป็นไรค่าได้ เป็นว่าได้ตายได้หลวงพ่อสถิตนี่ ยังสถิตอยู่ ยังอยู่ขวนยังอยู่วิญญาณยังมีอยู่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า วิญญาณไม่ได้ตาย ไปตามร่างกาย ร่างกายเป็นสสารของโลก ก็ต้องไปเป็นเรื่องของโลก ต้องทิ้งไว้โลกนี้ ส่วนจิตวิญญาณ เป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่มีพลังงานเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาทำวันนี้ไม่ใช่เราทำเล่น ไม่ใช่ว่าทำเพราะโง่เขลา ไม่ได้มีโง่ไขหรอก มีคนถามว่าตายแล้ววิญญาณไปไหนมีคนถามตัว ตายแล้วพระวิญญาณไปไหน มันว่ามีผู้ใด รู้จักหรอก คนที่ถามคือใคร พระเจ้าพิมพิสาร ถามพระพุทธเจ้านั่นแหละ ที่วัดเวฬุวัน ก็ เปตญาติเพิ่นมาหลายเพิ่นว่าวิญญาณมีอยู่เหรอ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าวิญญาณยังมีอยู่ วิญญาณไม่ได้ตายไปไหน ไม่ได้แตกสลายไปตามร่างกายยังมีวิญญาณอยู่เพราะฉะนั้นญาติพี่น้องที่ล่วงลับดับชีพไป จะหลายกับหลายกันก็สุดแล้วแต่ ก็ต้องมา เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนอกจากเป็นพระอริยชนเท่านั้นเป็นพระอรหันต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยเล่าสู่ฟัง ญาติโยมทั้งหลายมาทำบุญวันนี้ไม่ได้ไล่เป่า ญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับดับชีพไปแล้ว มาสถานที่นี้ก็มารับไทยธรรมมารับส่วนบุญส่วนกุศลเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจึงมาทำบุญไม่ใช่ได้งมงายไม่ใช่มาทำบุญเอาพระเอาเงินไม่พาใจว่าแม่นดอก กันว่ามีคนตายก็บ่ได้คือกัน ในเมืองแห่งคักพะนี่ กันว่าคักที่หลินว่าไปทำบุญดอกคนในเมืองแม่นว่าซั่น พวกแกพวกกินพวกกันนั่นฝรั่งมั่งค่าแล้วนี่ฝรั่งก็เฮ็ดได้บุญนะ ว่ามันจะเฮาได้เลยนี่ บุญก็เฮ็ดได้ อาตมาก็อยู่กับฝรั่งฝรั่งก็เฮ็ดบุญนี่ ไปนั่งใกล้ฝรั่งมันต้องบ่มีเงินเท่านั้นฝรั่งนี่ ไปหนังบ่มีเงินเขาบ่ถือเงิน นี่แหละบ่มันบ่ดีอยู่ ขันเมียมันไปน้ำไข่แน่อยู่ได้อยู่ <laughs> ขันฝรั่งแท้บ่มีเงินพอบาทดอก ดอนเดียวมันก็บ่มีดอกมันบ่ถือขันเมียมันอยู่ไข่อยู่ มีเงินอยู่ เมียมันสิโจกออกมาโลด เมื่อวานก็โทรมาอยู่สิซอยหลวงพ่อมาอยู่ดอกว่าซั่นจัก 30,000 ว่าซั่น กูก็ดีใจน้ำอยู่ว่าซั่นมันได้ผัวฝรั่งที่นั่นก็ได้ ว่าผัวมันเฮ็ดบุญมันก็เหลี่ยมใสหลวงพ่อคือกันอันนี้มันเหลี่ยมใสพุทธศาสนาว่าเหลี่ยมใสหลวงพ่อดอกเหลี่ยมใสพระพุทธศาสนาว่าวิญญาณมันมีจริงบุญมันก็มีจริงเราทำไว้แล้วโบราณเพิ่นเทศอยู่ว่าเท่าตัวเลี้ยงคนตาย ที่คนหามสามคน หายสองคนตายคนหนึ่งนั่งอยู่กับโลงสองคนถือธงออกหน้าใครละถือธงออกหน้าสี่คนหามคือใครก็คือร่างกายตัว ธาตุที่ดินน้ำลมไฟตัวหามเฮาเลยแม่ออกไปจังใดตึงขาหาขาหาโลกโจกเล็กแกกไปเป็นไปเหมือนตัว แต่มันหามว่าไหวก็สองคนหายก็ไหว ทั้งสามมันก็หายไป สองคนตายรูปแตกนามแตก หนึ่งคนนั่งอยู่กับโลงก็คือวิญญาณ วิญญาณเวลาเราจะไปเผา แล้วก็สองคนถือธงออกหน้าคือใคร ก็คือบาปบุญกุศล ที่เราทำเถอะเมื่อนี้มาทำบุญมันก็มีบาปมีบุญเถอะเขาทำได้พาเขาไปเด้อาตมายังเว้าอยู่หมู่บ้านวันพระ เว้าอย่างเลียงอันโยมผู้หนึ่งตายรถเบนซ์ก็คันงามงามเง่าพร้อม อาตมาว่า แล้วอยู่อันดาวมันบ่ให้แว่อยู่นั่นว่าทองคำเด้อพนว่า ว่าทองคำ รถเบนซ์คันนี้ซื้อสมัยนั้นเท่าไหร่21 ล้านพะนะ เพราะนั้นพ่อใหญ่นั่นตายได้บาดเนี่ย บ่เอาไปน้ำเลย บ่รถก็ไปน้ำบ่ได้หยังก็ไปน้ำบ่ได้เงินก็มีเป็นพันพันล้านคือกัน ก็เอาไปน้ำบ่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็น หยังก็ไปบ่ได้ก็เราไปบ่ได้แล้ว ตัวเองไผน้องพอสถิตก็บ่ได้วัดเอาว่าไปน้ำในแมนว่าซั่นเรื่องในกุฏิก็ยังอยู่คือเก่าอยู่จอหนังก็ยังอยู่คือเก่าอยู่นี่ก็เป็นเอาไปน้ำมันสักทียัง แม่นว่าซั่นหรือว่าจั่งใดซั่น ก็ทุกคนก็สิมีคนตายทุกคนต้องเพิ่นบ่ได้ไปน้ำจักแนว เพราะว่าสองคนที่ถือธงออกหน้าบอกเราเลย นี่แหละจะเป็นสิ่งที่นำเราไปได้นำดวงวิญญาณเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายจึงเชื่อในวิญญาณเชื่อในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาไปประเทศอินเดีย ไปเมืองไวสาลีเมืองไวสาลีก็คือเมืองเวสาลีนั่นแหละ มันอยู่ในแคว้นวัชชี แคว้นวัชชีนี่คือแคว้นที่มันเกิดโรคอุบัติหนัก คนตายเป็นละล้านโคตรๆอยู่ในเมืองน่ะตายในเมืองไผ่สาลี พระพุทธเจ้าก็ มนต์พระพุทธเจ้าไป ทำน้ำพุทธมนต์ให้ประพรมน้ำพุทธมนต์ เพราะฉะนั้นก็วันพระพุทธเจ้าจะเสด็จก็ฝนตกเหมือนกัน ฝนตกลงมาล่างซากศพ ลงแม่น้ำคงคาก็บ่หน่อย ไหลหนีเพราะว่าคนตายหลายมันปัวบ่ได้ ก็เลย ให้พระอานนท์นั่น <laughs> เอาไปประพรมน้ำมนต์น้ำตอกน้ำซ้อยน้ำเมืองไผ่สาลีไปเมด ไล่พูดผีตีแฝดวันหนึ่งพระเพิ่นก็ไปประพรมน้ำมนต์ต้นจะประมาทเท่านั้น ให้ถือน้ำมนต์แน่ เพราะแม่น้ำธรรมดาได้นั่น ผู้ลังคนก็ช่วยบ่ถือเลขก็เทียซื้อก็บ่ถือ ฝันถือวันไหนก็บ่ถือ ก็โอ้ยนั่นผีหัวหลอนอยู่น้ำให้เป็นไรออกให้จักน้อยนะก็ถือหรอก อำเภอปทุมรัฐก็เป็นอำเภอที่มีโชคดีอยู่พระเพิ่นก็เคยถือลอตเตอรี่หลายตัวละว่าแม่นบ่ แต่ว่าโยมหังตีอยู่ตีว่าพระเล่นเลขเพิ่นว่าเอาอย่าไปตีเพิ่นเจ้าอยากเล่นก็เล่นโลดเจ้าถือคือเพิ่นก็ได้ตัวว่าซั่น มีหลวงพ่อหนึ่งถือ10ถือ2ใบ12 ล้าน เว้าซะก่อนตอบเพิ่นเว้าให้ฟังไม่ซ้ำ ผมถือ12 ล้านเลยหลวงพ่อว่าซั่น คือผมว่ารับแล้วอยู่ดีผมไม่รับกองสลากแล้วว่า ไปกองสลากโง่โม่นั่งๆอยู่ที่ทางขึ้นกองสลากโอ้ยพระก็มักเล่นเลขตัวคนว่าอีกแล้วเนี่ยเห็นพระเพิ่นไปไหม เพิ่นก็ขึ้นไปเพิ่นแล้ววันเขาจ่ายเงินพนักงานทุกคน วาดขึ้นไปฮอดพูดแล้วพนักงานวางไหนพระก็ถือเลขดีดีตัวละว่าพนักงานที่ศาลเน่าลูกหลานเอาเหตุเวียกจ่ายเงินอยู่หั่นไหมมิตรภาพละมารับเงินประมาณสิ ปานโยมว่าใครถือเป็นหนังว่าใครถือโยม มันเป็นหนังบุนี่ เทวดากับปันตั้งแต่พระลอตเตอรี่ก็ได้ <laughs> สลากกินแบ่งก็ได้พระก็ถืออยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นเอาดิก็เลยเราสู่ฟังถือก็เป็นบุญเป็นกุศลกันว่ามีบุญก็บ่ถือดอกข้อยก็อยากถืออยู่ ว่าแม่นข้อยก็ฝันอยู่ ข้อยก็ฝัน <laughs> ข้อยก็ฝันกิ้วอยู่ห่างเกียเป็นหยังจังฝันกิ้วเป็นหยังฝันกิ้วก็มันบอกหวานสั่น ว่านึงก็บอกอยู่ได้ล่ะ บอกเจ็ดเก้าอยู่จ้างถือกับบุญนี่ บอกพระซื้อได้เด้อเจ็ดเก้าเว้ย บอกพระละพระเล่นนี้ก็โยมแม่นบ่ล่ะ โยมมันบ่มีเงินซื้อดอกกันบอกพระพระเพิ่นซื้อรถ <laughs> เพิ่นเลยไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อ10 ใบตัวละ ใครอยู่ได้ละเจ็ดเก้าแม่นว่าซั่น โอ้ยดีตัวหลวงพ่อเพิ่นว่า เป็นหยังจังดีก็บอกซื้อกันแล้วแล้วก็บ่มาให้จักบาทหรอกว่าข้อยก็บ่ว่าหรอก <laughs> มันใช่เลยเว้าม่วนแต่ดอกข้อยก็บ่อยากให้เล่นดอก มันก็ห้ามบ่ได้เนาะแม่นว่าคือวางใดซั่นพระเจ้าวางใดซั่นสิไปห้ามบ่ให้เล่นบ่ได้เด้โอ้ยให้แก้แหน่เพิ่นว่าก็บ่แก้ก็บ่ได้ดอกก็สิคือหมูกินเหล้าตัวแม่นว่าซั่นไปบอกกินเหล้าก็บ่เซาเอากินซะซั่นเพราะว่าก็กินแล้วก็แล้วแต่มันสิยากจัง <laughs> เป็นสิเอาได้ก็เว้าเรื่องวิญญาณจักหน่อยเพราะฉะนั้นเมื่ออาตมาไปเมืองไวสาลี ไป พระพุทธเจ้าบอกว่านาควโรกนะ มองเหลียวหลังพรรษาสุดท้ายอายุ80 ปี หลวงพ่อไปไหว้บอน <laughs> เพิ่นปงสังฆราชที่ศาลว่ารู้นั่นแหละ ปาวานเจดีย์น่ะไปไหว้พระพุทธเจ้า80 ปีได้อาตมาก็ได้80 ปี ไปไหว้อยู่หันโอ้ยยายผู้ขาเฝ้าตายเลยผู้ขายั่งสักคนวันสันว่าเลยแล้วอธิษฐานพร้อม ว่าท่านอธิษฐานคือพระพุทธเจ้าว่า3 เดือนเขาสิตายดอก เขาก็บ่ฮู้จักเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเพิ่นจำพรรษาสุดท้ายที่เมืองไวสาลี แล้วก็ปลงสังขารที่นั่นอายุสังขารที่นั่นว่าอีก3 เดือนเราจะปรินิพพานกระตัวแม่นว่าจัน บอกเลย กระตัวแม่ทางใดจันเอ้ากับว่างาเราก็บ่ว่าข่อยย่านข่อยตายเนาะข่อยก็บ่อยากตายปานไหน คนกับผู้สั่งก็มีอยู่ข่อยก็ย่านเขาบ่มีแนวสั่งแม้กันข่อยตายแม้ พระผู้สั่งข่อยก็มีอยู่ได้ข่อยว่า อย่าเป่าให้ผู้ขาตายเด้อผู้สั่งได้สั่งดนๆเนี่ยว่าซั่น ตายแล้วเพิ่นสิบ่มีแนวซังว่าซั่นก็เว้าม่วนซื่อดอกเว้าม่วนซื่อดอกเพราะฉะนั้นก็ พระพุทธเจ้ามองเหลียวหลัง มองเหลียวหลังเรียกว่านาคาวโรค ธรรมชาติดาสร้างนี่มันสิบ่มองหลังดิ ถ้ามันก็ได้สร้างย่างไปนี่บ่มองดอก มันสิบ่เหลียวหลังได้สร้าง พระพุทธเจ้านาคาวโรคนี่หมายถึงมองเหลียวหลังครั้งสุดท้ายดุจช้าง มองเหลียวหลัง ดูเมืองไผ่สาลีบอกว่าเมืองไผ่สาลีเราจะเห็นครั้งสุดท้าย <laughs> ต่อไปเพิ่นก็จะเดินทางไปกุสินากาเมืองกุสินาราสถานที่ปรินิพพาน เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายต้องจำไว้พระพุทธเจ้าก็ถือว่าอายุ80ปีถ้าได้อายุ80ปีแล้ว เลย80ไปปีไปถือว่าเป็นกำไร เพราะฉะนั้นอาตมาภาพตี บอกประเมินอายุนวมยนอยู่ตัว บอกเรื่อยอยู่10 ปีอาบน้ำบ่หนาวเด้อ20 ปีเว้าสาวเว้าว่าบ่เบื่อ30 ปีนอนตื่นก่อนไก่40 ปีไปให้มาทอดขา40 ปีไปหน้ามาทอดหุย50 ปี60 ปีเป่าคุยบ่ดัง70 ปีหนังหนวกมาหู80 ปีลูกหลานมาให้น้ำตาออกต่อตัว90 ปีเห็นแดดก็นึกว่าไฟเอาน้ำมาหด100 ปีไข่บ่ไข่ก็ตาย110 ปีตายบ่ตายเขาก็ไปถิ่ม120 ปีถิ่มบ่ถิ่มเขาก็ไปเข้าธาตุก็ถือว่าวันนี้พวกเราทั้งหลายต้องพิจารณา ว่าแต่คนก็ยังมีบุญอยู่ เมื่อมีบุญมีอายุ20 ปี ท่านพระ มหากัสสปะก็120 ปีพระอานนท์ก็120 ปี เวลาจะทำสังคายนาเนี่ย พระมหากัสสปะ110 ปีเด้ พระอานนท์100 ปีเดินมาเนี่ยเด็กเขากำลังมาเห็นว่าสัตว์ เพิ่นว่าเด็กน้อย100 ปีว่าเด็กเด้มหากัสสปะจำไว้เด้อคำพูดมีเด้ มีคำพูดในพระไตรปิฎกเลยว่ามันเว้าเล่นเด้ เพิ่นได้120 ปีพวกพวกนี้พระอัญญาโกณทัญญาก็120 ปี ส่วนผู้ญาติโยมมีบุญอย่างนางวิสาขาก็120 ปี แล้วเขาวัดเป็นโสดาบันตั้งแต่7 ปีพุทธนางวิสาขา เป็นคนมีบุญตัวอยู่วัดอยู่ว่า เลี้ยงพระเณร พระเณรไปนั่งอยู่บ้านเพิ่น มื้อละ250พุทธตัวตื่นเช้าขึ้นมา องค์เรื่องหนึ่งก็ไปซะเดือๆปุ่นแต่ไปกินข้าวต้มมีอย่างนี้เงี้ยเล่า เราเตรียมไว้พร้อมเสมอนางวิสาขา ว่านานาถาบิณฑิกะอยู่กรุงสาวัตถีเหมือนกันนั่นแหละก็พระสงฆ์ก็เข้าไปทุกวันเหมือนกัน ทำนั้นเฮาสิบ่รำคาญก็แห้งบ่พระเข้าไปตั้ง กว่า200แม่นว่าซั่น ถ้าเขาไปบิณฑบาตองค์เดียวนึงก็โอ้ยมีแนวใส่เพิ่นบ่ปันว่าแต่ตัวแม่นว่าสัตว์ไปบิณฑบาตก็ได้ก็เอาละญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ อายุมั่นขวัญยืนโยโย่ยิง ให้มีความสามัคคีหักป่าหักเน้นในมันแหงอึดบ่อยผู้บวชได้เลยนี่ มันไม่ออกก็บ่ออกลูกก็บอกว่าให้เอาลูกเนี่ยมาซั่น จะสนั่นนี่ล่ะบ้านบ่มี เด็กนี่เหมือนบ้านร้างเด้อว่าซั่นไปเฮียนหมอหนึ่งเฮียนใหญ่ๆซ้ำศาลานี่ มีลูกสาวผู้หนึ่ง บ่เอาผัวเฮานี่ตายซื่อๆเฮานี่ เลยบอกมาใกล้ๆหลวงพ่อกันน่ะให้เอาผัวได้ล่ะว่าซั่น เพราะว่าเฮาก็เฒ่าไปนำ ให้ได้มีเด็กน้อยแน่สืบต่อแน่ถ้าไม่ได้บุตรมันตกนรกได้คนแขกเขานิยมได้ ระมัดระวังให้ดีๆตกขุมยุงอยู่ตัวตกขุมปุตตะ ขุมเอาไม่ลูกไหม อันนี้ก็ค่อยก็บ่มีคือกันแล้วก็สิตกน้ำกันแล้วคันว่าอันข่อยบ่ทันได้สีเกียข่อยว่าสิเสียแปลแม่ออกแม่ออกก็ว่าบ่เอาข่อยข่อยก็จะสิวางไหนข่อยก็หมดความคิดอยู่ตั้งแต่ข่อยเป็นแน่นพุ่นแม่ออกผู้นั้นยังอยู่ซ้ำยังเป็นสาวนางอยู่หั่นข่อยไปแล้วมาไหว้ข่อยอยู่ได้แหละ เป็นจังไดล่ะที่พ่อเอาได้บ่ข่อยก็ถามแม่นบ่ล่ะ <laughs> แล้วว่าโอ้ยบ่กล้าหรอกว่าแล้วก็ว่าบ่กล้าแล้วก็78ปีพอดีเพราะมันบอกเลขนี่ระวังให้ดีๆ <laughs> แล้วว่าประกาศออกลุงแอนลุงลุงลุงปีว่าซั่น อันนี้ก็เล่าให้ฟังอยากให้มีบุตรเพราะบุตรเป็นสืบทอดเจตนาเรา มีลูกมีเต้าไปยังไงพุทโธกีเวถึงจะมัดคอก็แล้วแต่มันก็หักอยู่คือเก่าล่ะแม่นว่าซั่น คนบ่หักลูกหักหลานบ่มีดอก แม้แต่คนขับรถให้หลวงพ่อนี่ยากนำหลาน กับเมื่อแล้วนึงหลวงพ่อไปบ่ทันงานก็มีโอ้ยไปส่งเด็กน้อยอยู่ปัดว่า <laughs> มันก็วุ่นวายเพิ่นบ่ว่าไปกับมันก็แอวมันก็หักมันเพิ่นว่าเฮาล่ะหักมันเพราะฉะนั้นเอาก็ให้ย่อๆยิงๆเด้อมีลูกมีหลานไก่มันเอาผัวนะให้ได้ลูก เอามาขอก็จะไปว่าแพงเลย คันว่ามาคว้าป๋าก็ได้ดอกได้ลูกแล้วค่อยบอกพ่อมเถอะ ไว้พ่อกลางทางเว้ากันตกลงก็เอาลูกซะก่อนแต่มันได้ลูก กันว่าเอากับหรือว่าเอาก็แล้วสุดแล้วแต่ไม่บุตรเกิดแล้วก็ถือว่ามีผู้ป้องกันเราแล้วไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นมาวันนี้อาตมาภาพ ก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้ We are Buddhist, so we ought to go to the temple to make merit and give and earn and also receive the prize. Everyone at listen to the sermon. Do merit to pay debt one cannot repay someone for on kindness. But if he perform do merit, he can pay on debt. No faithful parade in world. Of your mind is up no foot. Onto the parade is faithful. You cannot find out cabinet. Thank you very much.